ทริปนี้เป็นทริปส่งท้ายการใช้ชีวิตในเจนีวาแล้วค่ะ เรากำลังนั่งรถบัสไปมิลานประเทศ Italy เพื่อจะต่อรถไฟไปที่เวนิสนะคะ จริงๆแผนเดิมเราจะนั่งรถไฟตรงจากเจนีวาไปที่เวนิสเลย ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมง แต่ไม่รู้ว่าเขาปิดซ่อมอะไรหรือเปล่า ช่วงที่เราจะเดินทางอ่ะดันไม่มีรถไฟสายนี้ให้จองเลย แต่ว่าการนั่งรถบัสข้ามประเทศเนี่ยมันก็เป็นประสบการณ์แปลกใหม่อยู่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะชายแดนระหว่าง Switzerland กับ Italy เนี่ยมันอยู่ในแบบในช่องเขาเลยค่ะ เรามาถึงที่มิลานแล้วค่ะ สถานีรถไฟที่มิลานใหญ่แล้วก็คนเยอะมากๆ เราก็พยายามระแวงระวังตัวอยู่พอสมควรนะ เพราะก็ดูข่าวมาเยอะ จริงๆแล้วอ่ะเราเกือบจะยอมแพ้กับทริป Dolomites หลายรอบมากๆเลยค่ะ เพราะเราอ่ะมีวันหยุดเหลือน้อย แล้วพอหาข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางเนี่ยมันก็ดูไม่ง่ายเลย คนส่วนใหญ่ก็จะเช่ารถขับไปนะคะ แต่ว่าวันดีคืนดีเราไปเจอว่ามันมีเหมือนแบบ onedaytrip ไป Dolomites จากเวนิส เราก็เลยแบบเออมันก็เป็นไปได้นี่นะทำให้เราเริ่มต้นวางแผนที่จะไป Dolomites จากเวนิสค่ะ กำลังเดินไปโรงแรมนะคะ เหมือนโดนหลอกให้ลงรถ Google Map หลอกให้ลงเรือเร็วไปนิดนึงจริงๆลงอีกป้ายหนึ่งก็ได้นะ มา room tour กันค่ะ โอ้สภาพฉัน <laughs> เอ๊ะ ห้องดีอ่ะ ห้องใหม่แล้วก็สะอาดมากเนาะ ว้าว ไม่ต้องเอาสบู่มาก็ได้อย่างเงี้ย ลืมเปิดไฟ ไฟห้องน้ำอยู่ไหน โอเค โอ้ย คือห้องดีมาก ห้องดีมาก อยากนอนสักสามคืน สวัสดีจากเวนิสประเทศ Italy ค่ะ ต้องขออภัยในความแบบว่า <laughs> สภาพโทรมในวันนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆก็โทรมทุกครั้งหรือเปล่า แต่ก็ด้วยความเราเดินทางมา สิบสอง ชั่วโมง เพิ่งจะถึงเวนิสแล้วก็เช็คอินเข้าที่พักค่ะ ก็เราออกจากเจนีวามาตั้งแต่ประมาณหกโมงเจ็ดโมงนะคะ เราก็นั่งรถบัสจากเจนีวาไปที่มิลานค่ะ แล้วก็จากมิลานก็นั่งรถไฟต่อมาที่เวนิส พอถึงสถานีที่เวนิส แล้วเนี่ยก็นั่งเรือ เรือที่เป็นเหมือนเรือเมล์อะค่ะ เราก็ต่อมาที่โรงแรมนะคะ ก็เป็นการเดินทางที่ทรหดมากวันนี้ เป็นกิจกรรมหลักในวันนี้แหละค่ะ คือการเดินทางมาที่เวนิส แต่ทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้ เพราะว่าทริปเนี้ย เราทั้งตื่นเต้นเราก็กังวลมากๆ เพราะว่า เราจะไป Dolomites ด้วยรถสาธารณะค่ะ เป็นทริปที่วางแผนมา ก็ ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง วางแผนว่าจะไป Dolomites ยังไง แต่ว่า แต่ว่าจาก เนี่ยที่เวนิสจะทำอะไรอะไรยังไงต่อเนี่ยก็คือแบบ blank มาก เพราะไม่ได้เคยดูข้อมูลเกี่ยวกับเวนิสมาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เย็นแล้วก็เลยคิดว่า เดี๋ยวจะออกไปทานไปหา อาหารไปหาร้านอาหารทานกันนะคะ ในส่วนที่ เราจะไป Dolomites ยังไงนั้นเราค่อยๆเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่าเพราะว่าโอ้ยรายละเอียดมันเยอะมากแล้วทำไมเราถึงต้องมาเริ่มต้นที่เวนิส แล้ว นั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ขอไปหาอะไรกินก่อน ขอไปพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะทุกคน ดีจัง กำลังเดินกลับโรงแรมค่ะ หน้ายมไม่ไหวแล้ววันนี้ อากาศที่นี่มันก็ เหมือนอากาศที่ไทยเลยอ่ะ ความร้อนชื้นอะร้อนแบบริมทะเลแบบเหนียวตัวมาก อยากอาบน้ำมาก ใกล้ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งไหม หรือจะเกือบสามทุ่มแล้วพระอาทิตย์ก็ น่าจะตกแล้ว อืม มันก็โอเคนะ ตอนทานอาหารก็คือแบบพยายามถ่ายวิดีโอแต่ก็ <laughs> เกรงใจเพราะมันเป็นจุดที่แบบคนเดินไปเดินมาแล้วก็ คนเยอะค่ะ แต่อาหารแบบอร่อยมาก ปกติเราเป็นคนไม่ได้อินกับอาหารอิตาเลียนเท่าไหร่แต่ว่า พอได้กินอาหารอิตาเลียนอร่อยอร่อยแล้วอะก็แบบ อ่ะ อ่ะลมณ์ดี ไปพักผ่อนกันดีกว่าค่ะ พรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อ
สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ อ่า นอนสบายมากเลย โรงแรมนี้นอนสบายมาก อืม ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตอยู่เจนีวาใช่ไหม คืออพาร์ตเมนต์มันไม่มีแอร์เว้ย ก็คือแบบช่วงเนี้ยหน้าร้อนก็คือแบบร้อน ร้อนแบบร้อนจริงๆ แล้วร้อนแบบ ต้องจ่อพัดลมนอนทุกคืน ก็ได้นอนห้องแอร์แล้วแบบ โอ้ ฟินมาก แต่ว่าวันนี้เราก็จะเดินทางต่อนะคะ ก็เดี๋ยว ไปทานอาหารเช้าของโรงแรมแล้วก็ รถบัสเราสิบโมงใกล้ๆโรงแรมเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเราเลือกโรงแรมนี้เพราะว่ามันใกล้จุดขึ้นรถบัส ไปที่ เมือง เอิ่ม จับเปียโค เกลียดการออกเสียงชื่อประหลาดประหลาดพวกนี้จัง ดับเปียโค สักอย่างนะคะ แล้วก็ไปต่อรถบัส ไปที่ Dolomites ค่ะ นี่คือ plan ในวันนี้ แล้วที่พักวันนี้ก็ ในคืนนี้นะคะ ก็คือเป็นจองเป็น mountainhut ใน Dolomites เป็นแบบเตียงรวม ก็คงไม่ได้นอนสบายอย่างคืนนี้ ฉันอ่ะไม่อยากลุกเลย โอเค เหมือนเมื่อวานน่ะเราก็ไม่ได้บอก เออบอกจะเล่าให้ฟังใช่ไหมบอกที่เรามาเริ่มต้น ที่เวนิสนะคะ เพราะว่าตอนที่หาข้อมูลแรกๆ ตอนแรกเกือบจะถอดใจกับการมา Dolomites แล้วนะ เพราะว่าเวลาเราน้อยมาก เวลาเราน้อย แล้วก็พอหาข้อมูลเราก็รู้สึกว่า ส่วนใหญ่คนก็จะเช่ารถแล้วก็ขับไปเที่ยว Dolomites กันค่ะ แต่ว่า พอหาข้อมูลนะก็พบว่ามันมีพวก onedaytrip ไป Dolomites จากเวนิส เยอะเหมือนกันนะอะไรเงี้ย คือมีหลายเจ้าที่ทำ ก็เลยรู้สึกว่า อ๋อ จากเวนิสอะเราสามารถนั่งรถไป Dolomites ได้นะ ก็เลยพบว่า อาจจะมีมากกว่านี้ มันก็ที่เราเจอก็คือมีสอง choice นะคะ ก็จะมี นั่งรถไปลงที่คอร์ตินา เมืองคอร์ตินา something เราก็จะมีรถเมล์ไป trecime หรือว่าไปเดิน trail รอบๆ Dolomites ได้นะคะ แล้วก็เป็นรถไปลงที่เมืองที่เราจะไปเนี่ย เราก็มีรถเมล์ไป Dolomites เหมือนกัน ซึ่งที่พูดมาเนี่ยแล้วก็ วันนี้แหละเราจะไว้ทดลอง <laughs> ว่าจะ work หรือไม่ work ยังไงนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยระหกระเหินอีกแล้ว จาก เตียงสบายๆอันนี้ ไปกินข้าวเช้ากันดีกว่าค่ะ ใกล้ได้เวลาแล้วค่ะ แต่ว่าก่อน ไปอยากจะ เล่า trick เล็กๆนิดนึงนะคะ คือเวลาเราไปเที่ยวแบบเนี้ย เราก็แบบเน้นความคล่องตัวเนาะ แบกเป้ใบเดียว แล้วก็อาจจะกระเป๋าเล็กๆไว้ใส่แบบ มือถือของมีค่านิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่พอรอบเนี้ยนั่งรถบัสเยอะ <laughs> ก็เลยค้นพบว่าการมีเป้ daypack ที่อาจจะแบบ พับได้แล้วก็ดึงออกมาใช้อะไรเงี้ยค่ะ มันมีประโยชน์มากเลยเพราะว่า รถบัสมันไม่ได้มีพื้นที่สำหรับให้เรา กอดเป้ไว้นะคะ ก็ต้องบางทีก็ต้องโหลดไว้ใต้รถบัส แล้วทีเนี้ยมันก็มีของมีค่า <laughs> ในเป้ใช่ไหม เราก็เลยรอบนี้ ใช้เป็นเอิ่มถุงช้อปปิ้งที่เราติดมาเผื่อนะคะ แต่มันก็ไม่ค่อยสะดวกนะ เพราะมันเป็นถุงช้อปปิ้งอะ แต่ก็พอแก้ขัดไปได้ไปก่อน ก็เลยคิดว่าจด list ไว้ว่านี่คือ หนึ่งสิ่งที่อนาคตต้องมี <laughs> เป้ daypack แบบพับได้ โอเค เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไป check out แล้วก็เตรียมเดินไป ป้ายรถ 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 เดี๋ยวป้ายรถบัสกันดีกว่าค่ะ
ป้ายรถบัสอยู่ประมาณตรงนู้นค่ะ โอ้ยเสียงดังค่ะ แต่เช้านี้ไม่ธรรมดาเลยจ้า รถบัสยังไม่มา แต่มีคนรอรถบัสอยู่ อยู่ตรงนู้น กำลังเดินไปป้ายรถเมล์นะคะ ว่ารถบัสที่เรามา มันจอดตรงสถานีรถไฟ แต่เราดันซื้อตั๋วขึ้นรถ ที่เหมือนแบบ ป้ายรถบัสอีกที่หนึ่งอะ เดินไปประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลกว่าๆโอเค รถบัส delay นิดหน่อย แต่ก็ด้วยความที่เราเผื่อเวลาแล้ว โอเคค่ะ ยังได้อยู่ ลืมบอกไปเราอยู่ที่ดอบเบียโคแล้วนะคะ มีห้องน้ำสาธารณะตรงนี้นะคะ เผื่อใครมาแล้วหาแบบเรา เดินเลยจากป้ายรถเมล์มาแป๊บหนึ่ง หรือหาใน Google Map ก็ได้ค่ะ มาถึง แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นจุดแรกของทุกคนนะคะ Rifugio Auronzo ก็จะเป็นจุดเริ่มเทรล ที่นี่ ถ้าเราไม่ได้เดินขึ้นมานะ ที่พักนะคะ rifugiolavaredo จริงๆก็ อยู่ตรงนู้น ไม่ไกลมากนะคะ เดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อน กำลังเดินไปที่พักนะคะ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวไปเช็คอินไป drop ของกัน พอเขาออกไปหาที่ถ่ายรูปเงียบๆเพราะคนก็ เรากำลังสวนกับคนกลับอยู่คนก็เยอะพอสมควรค่ะ เดินแค่นี้หอบละ สวยมาก ค่อยคุ้มค่าเหนื่อยหน่อย ที่พักคืนนี้นะคะ เตียงบนค่ะ วิวจากหน้าต่างห้องนะคะ คือเช็คอินแล้วนะคะ ได้เตียงนอนแล้ว แต่ว่าที่พักตรงเนี้ยไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับไปนิดนึง ไปส่งข่าวให้คุณสาก่อน ไม่งั้นงอแงหนักมากถ้าไม่ได้ข่าวข่าวจากเรา โอเค ดำเนินการส่งข้อความแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปอาบน้ำดีกว่าค่ะ แล้วก็ จะได้ไม่ต้องอาบอีกคืนนี้ ก่อนจะมืด ฟ้าครึ้มมาก อันนี้คือวิวห้องอาบน้ำนะ แต่คนอยู่ตรงนี้ ฉันอาบน้ำตรงนี้ โอเค ที่นี่นะคะ อาบน้ำเสียเงินนะ ก็คือต้องซื้อ แปด ยูโรสำหรับน้ำ สามสิบ ลิตร ก็คือจะเป็นเหรียญอย่างนี้ แล้วก็หยอดเครื่องนี้ โอเค แต่ว่าต้องอาบแหละ มา recap การเดินทางวันนี้ดีกว่าค่ะ เราเช็คอินแล้วนะคะ เหมือนพูดไปหลายรอบแหละ เช็คอินแล้วกำลังรอเวลาทานอาหารเย็นนะคะ เขาจะเสิร์ฟอาหารเย็นตอน หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม ก็คือที่พักอันเนี้ยรวมอาหารเย็นด้วย เป็น mountainhut แบบนอนเตียงรวม แต่ว่าแต่เหมือนแบบถ้าเทียบกับที่เราไปที่เซอร์แมทมา อาคารเขาจะค่อนข้างจะแน่นอยู่ค่ะ เหมือนแบบเวลาเดินอะไรเงี้ยไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเหมือนเหมือน mountainhut ที่เราเคยไปมานะคะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคแหละ ก็แค่คืนเดียวอะเนาะ แล้วก็เราก็เดินไม่ได้ไกลมากจากจุดเริ่ม trail นะคะ ก็คือเรานั่งรถบัสมาจากเวเนเชีย ก็คือเวนิสเนาะ ก็ตกประมาณรถบัสออกประมาณ สิบโมงยี่สิบกว่าๆมาถึงที่ดอบเบียโกนะคะ ประมาณคือตามกำหนดเวลาคือบ่ายสองสิบเก้า แต่ก็ delay ด้วยสภาพจราจรบนภูเขา <laughs> ก็เลยถึงที่นี่ ถึงนอถึงดอบเบียโกอะประมาณ น่าจะบ่ายสองครึ่งบ่ายสองสี่สิบประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเราอะจองรถบัส เป็นรถบัสสาย สี่สี่สี่ จากดอบเบียโคทู ที่เป็นเอ่ออลอนโซฮัทนะคะ ก็คือรอบบ่ายสามยี่สิบห้า ก็คือเราเผื่อเวลาแล้วแหละ เผื่อ delay อะไรเงี้ยประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็ทุกอย่างเป็นไปได้โดยราบรื่นดี ก็โอเคค่ะ <laughs> เห็นไหมการมาเที่ยว Dolomites แบบรถสาธารณะมันทำได้เว้ย <laughs> บอกตัวเองอยู่ ก็อาจจะลำบากนิดนึงแต่ก็ ถือว่าไม่ยากไม่ยาก แต่ว่าเอาจริงๆ ด้วยความที่เรามีเวลาน้อยมากนะคะที่เนี่ย ก็คือมีเวลาแบบรวมเดินทางจากเจนีวารวมเดินทางไปกับเจนีวา ก็คือแบบสี่วันนะคะ ก็เราจะมีเวลาที่ Dolomites แค่ประมาณสองวัน เราก็เลยเลือกที่จะมาเป็นเอ่อ trecime ใช่ไหมเขาเรียก trecime ที่มันเป็นเหมือนแบบ เป็นไฮไลท์ของ Dolomites แล้วที่ไม่ว่าใครก็ต้องมาเดินที่นี่อ่ะอย่า pan ให้ดูดีกว่า ก็คือจะเป็นแบบ ภูเขา <laughs> ตั้งๆอันนี้นะคะ ที่แบบ เป็น signature ของ Dolomites แล้วกัน แต่ว่าจริงๆแล้ว Dolomites อ่ะมันมี trail ที่แบบ ที่เดินได้เยอะมากนะคะ แล้วก็ คือถ้ามีเวลาถ้าเรามีเวลาสักอาทิตย์หนึ่งในการเดิน trail ที่นี่เราอาจจะแบบ อาจจะต้อง base หมายถึงว่าอาจจะพักที่ไหนเป็นหลักอย่างเช่นพักที่คอร์ตินาหรือพักที่ดอเบียโคที่เราเพิ่งมาจากที่นั่นน่ะ แล้วมันก็จะมีเหมือนรถบัสที่แบบรถบัสในเมืองนะคะ รถบัสในเมืองที่จะไปไปสถานที่ต่างๆ ไปจนเริ่ม trail ต่างๆได้ อันนั้นก็เป็นอีก choice หนึ่งนะ ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินเสียงรถแมคโครไหม แต่ก็นั่นแหละ หิวแล้วไปทานอาหารเช้า เอ้ย ไปทานอาหารเย็นกันดีกว่า
Was auch immer das ist. Okay.
พยายามออกมาถ่ายรูปหลังพระอาทิตย์ตกนะคะ แต่ว่า วันนี้ค่อนข้างมีเมฆเยอะ แล้วก็พระอาทิตย์น่าจะอยู่ข้างหลังไอ้ <laughs> ที่คราบนี้ค่ะ ก็เลย แต่ก็สวยมาก แต่ก็สวยมาก สวยมาก <laughs>